ไทยได้ไปต่อ MotoGP ประกาศสัญญาจัดการแข่งขันไทยกรังด์ปรีซ์ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์ยาวถึงปี 2031 เดิมทีสัญญาจะหมดในปี 2026 แต่ล่าสุด MotoGP และรัฐบาลไทยตกลงขยายสัญญาเพิ่มเป็น 5 ปี ปิดข่าวลือว่าไทยจะหันไปจัดฟอร์มูล่าวันแทน CEO ของดอน่า คาเมโล เอสเปเรตาชื่นชมแฟนชาวไทย คือหนึ่งในผู้ชมที่ดีที่สุดในโลก บรรยากาศสุดยอดทุกปี และทำให้บุรีรัมย์กลายเป็นหนึ่งในสนามที่สำคัญที่สุดของ MotoGP ขณะที่ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการกกท.ย้ำว่าไทย GP ไม่ได้เป็นแค่การแข่งขัน แต่คือพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย ผ่านการท่องเที่ยว โรงแรม การขนส่ง และซัพพลายเชนทั่วประเทศ รัฐบาลเห็นชอบขยายสัญญาอย่างเป็นทางการ พร้อมตั้งเป้าให้ไทยเป็นศูนย์กลางมอเตอร์สปอร์ตของภูมิภาค และใช้ MotoGP เป็นซอฟต์พาวเวอร์สร้างภาพลักษณ์ทั่วประเทศให้ทั่วโลกเห็น แฟนมอเตอร์สปอร์ตไทยเตรียมเฮได้เลยครับผมบุรีรัมย์อยู่ในปฏิทิน MotoGP อย่างน้อยถึงปี 2031 แน่นอนครับ และซื้อบัตรได้ที่ All Ticket หรือ 7 ทั่วประเทศครับผม